สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Alita Srakam เป็นอาจารย์ปฏิบัติการสอนรายวิชาการบัญชีเบื้องต้น วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก อี เทค และกำลังศึกษาอยู่ในหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต วิชาชีพครู มหาวิทยาลัยธนบุรี แล้วในวันนี้ดิฉันจะพาไปดูการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนกันค่ะ สวัสดีค่ะ นิดนึง ง่วงเดี๋ยวให้ออกมาเต้น โอ้ไม่ง่วงแล้วค่ะ สว่างเลย เอาขยับเต้นเหรอเต้นใช่ไหม ค่ะ คาบที่แล้วเราเรียนเรื่องงบกำไรขาดทุนกันไปแล้ว เดี๋ยวคาบนี้เราจะมาเรียนเรื่องงบฐานะการเงินกันต่อนะคะ ซึ่งงบฐานะการเงินของเราอ่ะ ก็จะหมายถึงนะคะ เราจัดทำงบฐานะการเงินขึ้นก็เพื่อ อยากจะทราบว่าฐานะทางเงินการเงินของกิจการเราอ่ะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งจะประกอบด้วยสินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ส่วนของเจ้าของนะคะ ซึ่งสินทรัพย์นะคะก็หมายถึง ทรัพย์ที่อยู่ในการควบคุมของกิจการ เป็นผลที่เกิดขึ้นในอดีต ซึ่งกิจการคาดว่าจะได้รับประโยชน์เชิงเศรษฐกิจ ซึ่งจะประกอบไปด้วยเงินสด เงินฝากธนาคาร แล้วก็อาคารนะคะ สินทรัพย์ของเราก็จะแบ่งเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนกับสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน หนี้สินก็คือ ภาระผูกพัน ในปัจจุบันนะคะของกิจการ ซึ่งจะชำซึ่งกิจการนะคะจะชำระภาระผูกพันเนี่ย ในอนาคต ตัวอย่างเช่นก็คือเงินกู้ยืมเจ้าหนี้การค้านะคะ หนี้สินก็เหมือนกันแบ่งออกเป็นหนี้สินหมุนเวียนแล้วก็หนี้สินไม่หมุนเวียนเช่นกันค่ะ ต่อไปส่วนของเจ้าของนะคะ ก็คือส่วนของกิจการ ที่มีสิทธิ์หรือส่วนได้ส่วนเสียในสินทรัพย์ หลังจากหักหนี้สินออกแล้วค่ะ เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสินทรัพย์สุทธินะคะ งบฐานะการเงินก็คล้ายๆกับงบกำไรขาดทุนเลย มีอยู่สองแบบด้วยกันก็คือแบบรายงานแล้วก็แบบบัญชีค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะของแบบรายงาน แบบรายงานของเราก็คือจะประกอบด้วยส่วนหัว แล้วก็ส่วนรายการนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดแบบรายงานไปพร้อมๆกัน จะได้เข้าใจมากขึ้น โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแจกรายงาน ใครยังไม่ได้คะ ยังไม่ได้จด หนูยังไม่ได้กระดาษคำตอบใช่ไหมคะ หนูยังไม่ได้จด ใครมีกระดาษคำตอบเหลือให้เพื่อนบ้างคะ มีมีเกินไหมคะ คือบรรทัดแรกก็คือชื่อกิจการของเรา บรรทัดที่สองก็คือ งบฐานะการเงินค่ะ บรรทัดที่สามก็คือวันวันเดือนปีที่เราจะจัดทำงบนะคะ ไล่รายการลงมาเลยก็คือมีสินทรัพย์ แล้วก็คือหมวดรายการของสินทรัพย์เราจะ ลงรายการไว้ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็ออกตัวเลขที่ด้านขวามือค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นหนี้สินและส่วนของเจ้าของ ก็คือออกรายการทางด้านซ้ายมือ ออกตัวเลขด้านขวามือเช่นกัน ผลรวมของสินทรัพย์จะเท่ากับ เอ่อ จะต้องเท่ากับ ผลรวมของหนี้สินและส่วนของเจ้าของ ซึ่งตรงกับสมการบัญชีที่ว่าสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของค่ะ สี่ ค่าแรงค่ะ ห้า หมวดห้าค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่าเข้าเวลา ห้า ได้แล้ว เจ้าหนี้ร้านเย็นใจค่ะ สอง ลูกหนี้ หนึ่ง จ้ะ ถอนใช้ส่วนตัว สาม ได้แล้ว เครื่องมือ หนึ่งค่ะ ได้แล้วค่ะ ค่าน้ำค่าไฟ รถจักรยานยนต์ค่ะ มาจากไหน สามหมื่นสองพันสี่ร้อยบาท เอามาจากอะไรกำกำไรของเราเราได้มาจาก รายรายได้ค่ะ ใช่ค่าใช้จ่ายถูกต้องค่ะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ห้าร้อยใช่แล้วค่ะ ค่ะ สรุปแล้วงบฐานะการเงินของเราประกอบประกอบด้วยสามหมวดบัญชีได้แก่ สินทรัพย์ หนี้สิน ส่วนของเจ้าของ ถูกต้องค่ะ ประกอบด้วยสามรายการนี้ ถ้าเราอยากทราบว่าฐานะการเงินของเราเป็นอย่างไร เราจะใช้หมวดสามบัญชีนี้ในการ ออกงบนะคะ เดี๋ยวสรุปส่งท้ายนะคะ เราทำแบบรายงานไปแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับไปทำแบบบัญชีเป็นการบ้าน แล้วก็เดี๋ยวเอามาเฉลยกันคาบหน้า สำหรับวันนี้ มีแค่นี้ค่ะ ทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ